สวัสดีค่ะนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะเรา เริ่มขั้นตอนการทำ สายกระเป๋านะคะ ซึ่งเป็นตัวที่ ประกอบนะคะ ซึ่งบางคนทำไปแล้วล่วงหน้าไปแล้วนะคะ ส่วนบางคนก็ยังไม่ได้เริ่มนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ ก็ให้ดูสายกระเป๋าที่สำเร็จนะคะ ตัวนี้จะเป็นสายกระเป๋าที่เราใช้ ซิปนะคะ ประกอบนะคะ สามารถแยกได้นะคะ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นซิปนะคะ เป็นสาย ซิปตัวนี้ยาวประมาณ 16-20 นิ้วนะคะ นักศึกษาจะใช้ ถ้าสมมติว่าอยากได้ตัวที่เป็นตัวยืดอย่างเงี้ยค่ะ ยาวๆนะคะ ก็เพิ่มความยาวของซิปไปนะคะ อันนี้ ส่วนตัวที่เหลือนะคะ ก็ประกบกันนะคะ ตัวนี้ สายกระเป๋าของเรานะคะ จะอยู่ที่ 35 นิ้วขึ้นค่ะนะคะ ก็แล้วแต่ว่านักศึกษาจะใช้ความยาวของตัวสายกระเป๋าเท่าไหร่นะคะ อันนี้นะคะ ก็อันนี้สามารถเย็บเลือกวิธีการเย็บได้เลยนะคะ อาจจะเย็บ2เข็มนะคะ หรือจะใช้วิธีการเย็บแบบด้นไหหลังก็ได้ อันนี้แล้วแต่นักศึกษาจะเลือกใช้นะคะ อันนี้ถ้าฝีเย็บโชว์2ด้านลักษณะนี้ก็คือการเย็บแบบ2เข็มนะคะ นะคะ ตัวนี้ ก็หลังจาก ทำตัวนี้นะคะ ก็คือ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ตัดสายนะคะ สายกระเป๋าเนี่ยให้เราตัดความกว้างนะคะ ตัวนี้ อันนี้ครูตัดรอแล้วนะคะ ก็คือขนาดนิ้วครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาพับออกมาปุ๊บเนี่ย มันจะเหลือเวลาประกบกันมาปุ๊บอย่างเงี้ยปุ๊บนะคะ มันจะเหลือ 3/4 นิ้วนะคะ แต่ถ้าหากว่านักศึกษาท่านไหนที่อยากได้ความกว้างของสายที่หลังจากที่เราประกบตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย ความกว้างเท่าไหร่ให้เราคำนวณได้เลยนะคะ สมมติว่าอยากได้ตัวนี้กว้าง1นิ้วนะคะ ตัว เส้นสายกระเป๋าตัวนี้จะต้องกว้าง2นิ้วนะคะ คือพับครึ่งมันก็จะเหลือตัวที่เราประกบกันลักษณะนี้นะคะ อันนี้ เป็นสายที่ครูตัดนะคะ ขนาด นิ้วครึ่งนะคะ ครูยาวประมาณ40นิ้วนะคะ2เส้นนะคะ ตัวนี้ เราตัดมาทั้งหมด2เส้นตัวนี้นะคะ แล้วก็ซิปค่ะนะคะ ก็คือจะเป็นซิปตัวนี้นะคะ เป็นซิปแยกนะคะ เราตัดมานะคะ ยาว อันนี้ครูใช้17นิ้วนะคะ16 17 18 19 20ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้ายาวกว่านี้เนี่ย มันจะไม่ค่อยสวยแล้วนะคะ โอเคนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย พอได้ปุ๊บเนี่ย ให้สาทากาวค่ะ ทากาวขอบสองข้างตัวนี้นะคะ ตลอดแนวเส้นนะคะ ด้านหัวซิปจะอยู่ด้านนี้ นะคะ ส่วนตัวนี้ที่เป็นตัว สายนะคะ ให้สาทากาวนะคะ ตลอดเส้นเลยนะคะ ทากาวหมดเลยให้เรียบ ตลอดความยาวของเส้นตัวนี้นะคะ อันนี้ครูทากาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองเส้นนะคะ เส้นนี้ครูก็ทากาวนะคะเรียบร้อยแล้ว นะคะอันนี้ก็ทากาวเรียบร้อยนะคะก็คือ2เส้นตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราทากาวนะคะซิปนะคะอันนี้ทาเรียบร้อยแล้วนะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะเราก็จะเริ่มขั้นตอนการประกอบนะคะประกอบสายกระเป๋านะคะ หัวซิปนะคะ สมมติว่าหัวซิปอยู่ด้านขวามือของครูนะคะเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะต้องเหลือ ปลายของตัวที่ตัวหนังเนี่ยให้เหลือฝั่ง ที่เป็นหัวซิปลงนะคะ ด้านนี้นะคะสมมติว่าตัวนี้อยู่ด้านนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาประกอบปุ๊บเนี่ย ตัวนี้ก็จะเสมอขอบด้านนี้เลยนะคะ สังเกตตัวนี้ ปลายอีกด้านหนึ่งนะคะด้านนี้ อยู่ด้านนี้นะคะ ก็ติดห่างจากขอบซิปพอประมาณนะคะไม่ต้องห่างมากนะคะเพราะว่าถ้าตัวนี้ห่างมากปุ๊บเนี่ยความกว้างของตัวที่เราประกอบปุ๊บเนี่ยมันจะใหญ่เกินไปนะคะมันจะไม่สวยนะคะตัวนี้สมมติว่าเราติดซิปตัวนี้ห่างความกว้างของสายตัวนี้มันก็จะเยอะขึ้นนะคะ ก็สัก 1/8 ก็ได้ค่ะให้อยู่ประมาณนี้นะคะติด ให้ห่างจากขอบตัวนี้ประมาณนี้นะคะเห็นเนาะ นิดเดียวนะคะไม่ต้องกว้างนะคะพอได้ตัวนี้ปุ๊บนะครูก็จะติดนะคะ ติดด้านนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาติดตัวนี้นะคะให้ ช่องไฟนะคะสองข้างเท่ากันนะ ติดตัวนี้ประมาณนิดนึงนะคะ ครูก็จะติด ตลอดแนวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้างหนึ่งนะคะจะอยู่ลักษณะนี้ นะคะส่วนอีกข้างหนึ่งก็ติดเช่นเดียวกันค่ะนะคะ ตัวนี้ก็จะติดฝั่งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาติดเนี่ย สองชิ้นตัวนี้ติดให้มันเสมอกันนะคะโดยรวมนะคะ ตัวนี้ก็ติด ด้านนี้นะคะติดยาวลงมาเรื่อยๆเลย เดี๋ยวให้ดูนะคะลืมไป ใครที่จะทาขอบนะคะ ให้นักศึกษาทาขอบก่อนที่จะประกอบซิปนะคะอันนี้พี่ก็จะทาตัวนี้ คือติดผิดด้านให้พี่ก็นะคะ เอาด้านที่ทาขอบไว้ก่อนด้านนี้นะคะ ติดก่อนนะคะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ ด้านนี้พี่ก็ทา เรียบร้อยแล้วนะคะทาขอบอันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ ติดด้านนี้ก่อนนะคะ สังเกตด้านนี้ทาขอบแต่ถ้าใครที่ไม่ทาขอบก็ติดด้านไหนก็ได้นะคะ ก็ติดเหมือนเดิมนะคะ ติดขอบตัวนี้ไปนะคะ ติดไปจนตลอดเส้นนะคะ ตัวนี้ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ติดให้ขอบเสมอกันนะคะเพราะฉะนั้นช่องไฟสองข้างนะคะ ความกว้าง เท่ากันนะไม่ใช่อีกข้างติดชิดอีกข้างหนึ่งติดห่างนะคะ ตัวนี้นะคะ สังเกตนะคะตัวนี้ หลังจากที่เราประกอบแล้วนะคะตลอดแนวตัวนี้ สังเกตตัวนี้เวลาติดซิปปุ๊บหัวซิปจะอยู่ลงฝั่งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาหักมุมส่วนที่เป็นโค้งซิปนะคะเหมือนกับล็อกหัวซิปค่ะไม่ให้ไหลไปอยู่ตรงนี้นะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะเราก็พลิกมาด้านนี้นะคะ ให้ทากาวนะคะอีกฝั่งหนึ่งนะคะอย่างนี้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวครูทากาวอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพราะเมื่อกี้เราทาข้างเดียวใช่ไหมคะ ครูก็จะทากาวฝั่งนี้นะคะ ทาทั้งสองด้านนะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะทา นะคะ นะคะนี้ เดี๋ยวเราจะเก็บมุม หักโค้งซิปตรงนี้นะคะราคาปลายนิดหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรา เก็บเหมือนกับเราล็อกนะคะล็อกซิปไม่ให้มันหลุดนะคะพับมา หักโค้งนะคะเพราะฉะนั้นตอนหักโค้งเนี่ยเราจะต้องหักให้มันเสมอกันขอบทั้งสองด้าน นี้ดึงนิดนึงนะคะ ตัวนี้ก็อยู่ลักษณะนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ก็หักมุมฝั่งของใครของมันนะคะ โค้งมาลักษณะนี้ สังเกตตัวนี้ พับนะคะพับมุมอันนี้ด้านในนะคะ อันนี้ด้านนอกนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเรารูดซิปมาปุ๊บเนี่ย ซิปก็จะอยู่แค่ตัวที่เราหักมุมนะคะมันจะไม่หลุดออกนะคะ นี่ล็อกซิป นะคะ เพื่อไม่ให้ซิปตัวนี้หลุดออกมานะคะ พอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ เราก็ถ้าสมมติว่ากาวมันไม่แน่นเราใช้กาวช่วยนะคะ เวลาเราพับออกมาปุ๊บเนี่ยจะต้องมีกาวอยู่กับชิ้นงานของเรานะคะ เราใครอยู่อันนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้ ด้านหลังนะคะหลังจากที่เราทากาวเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะพับค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเวลาพับออกมาปุ๊บเนี่ย ตัวนี้เราจะต้องพับให้มันขอบเสมอกันนะคะสมมติว่าขอบตัวนี้อยู่นี่เดี๋ยวครูขีดเส้นให้ดูนะคะ อันนี้อยู่นี่ นะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ นะคะอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราพับเห็นไหมคะขอบอยู่ลักษณะนี้เพราะฉะนั้นเวลาพับปุ๊บเนี่ย ขอบตัวนี้จะต้องเท่ากันค่ะนะคะพับให้ขอบตัวนี้เสมอกัน ตลอดแนวของเส้นตัวนี้เลยนะคะ นะคะอันนี้เดี๋ยวครูพับนะคะ นี่ก็พับมาเลยนะคะ พับมาทีละหน่อยนะคะแล้วก็หลังจากเสร็จแล้วเนี่ย เราค่อยใช้ค้อนทุบนะคะ ด้านนี้นะคะ สังเกตเวลาเราพับมาปุ๊บเนี่ยสองข้างด้านนี้พับมาลักษณะนี้นะคะ ส่วนที่เหลือตรงนี้นะคะให้ประกบนะคะให้ขอบมันเสมอกันตลอดแนวเส้นเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านนี้ก็พับจนตลอดแนวเส้นนะคะ ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้ค้อนทุบเบาๆนะคะให้ ตัวนี้มันเรียบ ตลอดแนวเส้นนะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือฝั่งเดียวนะคะที่เราประกอบนะคะตัวนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะนะคะอันนี้ครูทากาวด้านนี้นะคะด้านนี้ครูไม่ได้ ทากาวเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลามีกาวน้อยในเวลาเรา ประกบมันจะไม่ค่อยอยู่นะคะ อันนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะตอนนี้รอแห้งนะคะเราก็ประกบเหมือนเดิมค่ะนะคะเอาสองด้านประกบให้มันเท่ากัน โอเคนะคะน่าจะแห้งแล้วนะคะ เสร็จแล้วตัวนี้ก็พับไปนะคะให้มันขอบมันเสมอนะคะ พับไปตลอดแนวเลยนะคะ ด้านนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ก็พับไปเรื่อยๆนะคะพอมาเจอสองข้างนะคะก็ใช้ ด้านนี้นะคะ โดยที่เวลาพับเนี่ยให้ขอบเสมอกันนะคะ นะคะ ตัวนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ย ทุบนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราทำลักษณะนี้เนี่ยเวลาเราประกบเนี่ยบางทีหนังตอนขอบด้านข้างเนี่ยมันยังไม่ ประกบกันนะคะให้นักศึกษาใช้ค้อนทุบเบาๆนะคะไม่ต้องทุบแรง ให้มันเรียบนะคะ นะคะ พอได้เสร็จแล้วนะคะเส้นตัวนี้จะเป็นลักษณะนี้อันนี้ด้านหน้านะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะหลังจากที่เราประกอบตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ ให้นักศึกษาตอกเย็บขอบนะคะก็คือขอบด้านนี้ ขอบด้านโชว์ค่ะให้เราวาดขอบด้านโชว์นะคะ ตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็วาดขอบนะคะ ตลอดแนวนะคะ นะคะ สังเกตนะคะฝี เย็บที่เราจะไปต่อนะคะอันนี้ นะคะจะเป็นฝีเย็บที่เราจะเย็บขอบด้านนี้นะคะ หรือใครจะเย็บสองข้างก็ได้ค่ะขอบด้านนี้ด้านสันทบแล้วแต่นะคะปกติแล้วเราจะเย็บขอบด้านนี้ด้านเดียวก็ได้นะคะ โอเคนะคะหลังจากที่เสร็จ ประกอบพวกนี้เสร็จนะคะให้นักศึกษาตอกด้วยเหล็กตอกนำนะคะ แล้วเย็บค่ะนะคะเย็บด้วยวิธีการเย็บด้นถอยหลังหรือเย็บ2เข็มก็ได้นะคะนี่ตลอดเส้นนะคะเสร็จแล้วเนี่ย ให้เก็บขอบให้เรียบร้อยในกรณีที่นักศึกษาคนไหนที่ทาขอบนะคะก็ให้ทาขอบนะคะแต่ถ้าใครที่ใช้ด้ายสีเย็บที่มันอ่อนกว่าเนี่ย เราจะเลือก การทาขอบก่อนที่เราจะไปเย็บนะคะเพราะว่าเวลาเราทาขอบเลอะเนี่ยมันจะไปเปื้อนนะคะเลอะ กับด้ายที่เราเย็บค่ะนะคะอันนี้นะคะ อันนี้นะคะ โอเคนะคะหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะพอเย็บเสร็จนะคะก็คือจะเป็น ชิ้นงานตัวนี้ อันนี้นะคะ อันนี้ก็เย็บตลอดแนวเส้นนะคะหลังจากเย็บเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รอขั้นตอนการประกอบชิ้นงานนะคะก็คือรอการประกอบเข้ากับตัวกระเป๋า ชิ้นหลังนะคะก็คือตอนนี้เราทำสายเสร็จนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการทำตัวที่ ตัวกระเป๋านะคะ อันนี้ให้เรียบร้อยนะคะอันนี้ โอเคนะคะอันนี้คือขั้นตอนการประกอบสายกระเป๋านะคะเพราะฉะนั้นใครที่ทำเสร็จแล้วนะคะก็รอการประกอบชิ้นงานนะคะก็วันนี้ให้ทำตัวที่เป็นตัวสายก่อนนะคะก็เย็บให้เรียบร้อยนะคะค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ